มิสแกรนด์ก็วันนี้ก็ถือว่ามาร่วมแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะคะ แล้วก็มายินดีกับวันนี้ใครที่จะได้มงก็จะมายินดีด้วยค่ะ
เป็นมิติใหม่ชีวิตเราเลยไหมสำหรับ
มิติใหม่เลย
อ่ะงั้นย้อนกลับไปอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจอยากจะคว้ามง
พักอะไรเออ ตัด มา
หนึ่งเลยนะคะ โอกาส
อืม
สองเลยก็คือเงื่อนไขที่มันปรับแล้วเข้ากับเราในยุคนี้ได้
ก็คือฟ้าเปิด
ฟ้าเปิด สมัยก่อนตอนสมัยพี่ปุ๋ยพรทิพย์ประกวดนางงาม
โอ้โหนานมาก
พี่ป๊อปอาริยา
โอ้นั่นก็นานอีก
สมัยก่อนนั้นเขาให้ เด็กผู้หญิงอายุ 18ถึง25 ปี
ข้อ
เออ
แต่ว่า
กำหนดเรื่องอายุ
ใช่ข้อกำหนดเรื่องอายุ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยด้วยบทบาทหน้าที่ คนที่เป็นนางงามบทบาทหน้าที่สมัยก่อนเนี่ยจะต้องลงไปเต็มๆตัวเลย ทั้งก่อนและหลังการประกวด ทั้งก่อนมงแล้วพอได้มงแล้วก็ต้องลงไปเต็มๆ
อะไรที่มันรู้สึกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยเห็นว่าเราจะมีแรงบันดาลใจในการอยากจะคว้ามง
เอออยากเป็นนางงาม
เราก็เป็น girl group มาก่อน
อืม
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะต่อเลยต่อเลย
บอกค่ะ ก็คิดว่าก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีโอกาสได้แสดงออกถึงความคิดเห็นนี้ เพราะว่ามันไม่ได้มีเหมือนกับ เหมือนตอนที่เราเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมเราก็เป็น Girly Berry แล้วใช่ไหมคะ แล้วความฝันของเราคือเป็นนักแสดงใช่ไหมคะ มันอายุเกิน 25 ไปแล้วค่ะตอนนั้น มันไม่มีโอกาสได้ออกมาพูด คือพูดออกไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในสมัยนั้น ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราอยากเป็นนางงาม เราอยากเป็นนางสาวไทย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้มีช่องทาง บวกกับบทบาทหน้าที่ของเราในการเป็นนักแสดงและศิลปินนะคะ มันแน่น
อ่ะ
เราก็เลย
แสดงว่าตอนเด็กเราก็คือเหมือนเด็กสาวทั่วไปความใฝ่ฝันคืออยากไปยืนบนเวที
ปุ๋ยพรทิพย์
อ่า
นาคหิรัญกนกนะคะ
อ่าอ่า
ป๊อปอาริยา
เอออยากเป็นแบบนั้น
ค่ะ
จริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจยังไงบ้างรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาของเราแล้วนอกจากกฎที่มันเปลี่ยนไป
รู้สึกถึงหนึ่งกฎที่มันเปลี่ยนไปคือเป็นช่องทางโอกาส แล้วโอกาสเนี้ยมันเลยทำให้เราอะสะท้อนมาว่าในชีวิตเราตั้งแต่เด็กมาจนถึงตอนนี้ค่ะ เราทำมาทุกอย่างแล้วอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้าง แล้วการเข้าสู่เส้นทางผู้เข้าประกวดนางงามเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งนานแล้วเราไม่ได้มีโอกาส มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับตอนเด็กๆที่เรา เหมือนกับถ้าสมมติเราประกวดตอนเด็ก ๆ กับตอนนี้มันก็คงไม่เหมือนกัน แต่กิฟคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วล่ะ แล้วเราจะทำให้ดีที่สุดแบบนี้
อืมอืม
แล้วเราก็จะทำ
ที่ตั้งแต่ตอนที่ Girly Berry มันเป็นตำนานไปแล้วหลังจากนั้นนะเราก็แยกมาเดี่ยวทำไมเราถึงไม่ตามฝันตั้งแต่ณวันนั้น
ค่ะ ด้วยเส้นทางของอาชีพค่ะ และด้วยโอกาส คือถามว่าตอนเป็น Girly Berry อ่ะ ตั้งแต่ตอนอายุ 17 จนถึง 19 อ่ะ เราสู้กับการที่จะเป็นนักร้องหรือศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แล้วพอสำเร็จแล้วเนี่ย มันค่อยๆขึ้น เราจะต้องอยู่กับวง มันเป็นความรับผิดชอบของการอยู่กับวง เราก็ทำเรื่อยมา จนหมดสัญญา ตอนนั้นอายุประมาณ ก็โตแล้วอะค่ะ ตอนนั้นโตแล้ว พอหมดสัญญาเราก็ไม่ได้คิดถึงเวทีตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ แล้วบวกกับเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้มีโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
อืมอืม
ทีเนี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่า ตอนเนี้ยมันทั้งโซเชียลอะไรแล้วก็ข่าวหรือว่าการรับรู้ต่างๆทำให้เรารู้สึกว่าในการประกวดนางงามอะมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดมาก่อนนะ มันมีวิธีการมันมีโอกาสที่มันสามารถที่ทำให้เราเป็นไปได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ากิฟก็มองว่ามันไม่ได้ช้าเกินไปสำหรับเรา
ไม่มีอะไรช้าเกินไปสำหรับใครค่ะ จริง ๆ
เออเออ
โอกาสในชีวิตอะถ้าสมมติว่าเราคิดที่จะทำแล้วมันไม่ช้าไปแน่นอน
อ่ะแต่ณวันนี้เวทีนางงามต่างๆมันมีบริบทที่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนจากพี่ป๊อปจากพี่ปุ๋ยอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมพร้อมหรือมันต้องเตรียมตัวยังไง
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คือเราก็จะเป็นคนที่ เหมือนกับอะไรที่เราเคยเป็นมาเราจะทิ้งมันไป เพราะเรารู้สึกว่าในทุกๆเวทีเขามีบทบาทของเขาอยู่อะค่ะ อย่างตอนที่เราเป็นบทบาทศิลปินมันก็เป็นอีกแบบนึง พอเราเป็นนักแสดงเราเปลี่ยนเยอะนะคะ กิฟใช้เวลาปรับตัวในการจากศิลปินมาเป็นนักแสดงปีครึ่ง กว่าที่เราจะแบบเข้ารูปเข้ารอยของการเป็นสิ่งที่เรียกว่าดารานักแสดงอะค่ะ
อืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาสู่บทบาทนักธุรกิจ กิฟใช้เวลาปรับตัวถึง2ปีนะคะ
อืมอืม
แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่บทบาทของการเป็นผู้ประกวดนางงาม
อืม
กิฟต้องฝึกเยอะมากค่ะ ในเวลาอันสั้นก่อนที่จะไปสู่เวทีนั้น
อืม
วางภาพตัวเองไงบนเวทีนางงาม
ก็น่าจะเป็นอีกลุคหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ตั้งใจว่า จะทำใหม่หมดนะคะ ความตั้งใจ
จะใช้ความ
ไม่เก็บต้องทิ้งอะไรมั่งต้องทิ้งอะไรมั่งที่
ก็อาจจะเป็นบุคลิกของการเป็นศิลปิน หรือว่าอาจจะเป็นน้ำเสียงวิธีการพูดวิธีการตอบคำถาม
อืม
เวลาเป็นศิลปินจะตอบคำถามอย่างหนึ่งการเป็นนางงามก็ตอบคำถามอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ต้องฝึกค่ะ
มีด้านไหนไหมที่เรายังมองว่าเอ้ยเราต้องเติมเราต้องเพิ่มเข้าไป
กับบริบทนางงามสมัยใหม่
ที่เรายังขาด
ก็น่าจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์บุคลิกภาพ <laughs> น่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพค่ะที่เราคิดว่าเราน่าจะต้องปรับเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงบ้าง
แล้วอย่าง ปักตะกร้า
กับบริบทนั้น
อ๋อขายของ
เออ
ไม่กังวล
เพราะอะไร
เพราะทำอยู่แล้วค่ะใช่
อ๋อ
คือบริษัทกิฟอะค่ะ เราเริ่มมาจากการเป็นเราเริ่มตัวเองมาจากการเป็น creator นักขายปักตะกร้าก่อน แล้วเราก็พัฒนามาเป็นสังกัด creator นักขาย แล้วตอนนี้เราเป็นเอเจนซี่การตลาดออนไลน์ ที่ดูแล creator แบบ500กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราทำมาอยู่แล้ว ถามว่าเราเก่งไหมเราไม่ได้เก่งนะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับ อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่เรากังวล กังวลเรื่องอื่นมากกว่าค่ะ
ทำไมกังวลเรื่องอะไร
กังวลอะไรอ่ะ
กังวลเรื่องเดิน เรื่องตอบคำถามใช่
เดินเรื่องศัพท์เรื่องอะไรเงี้ยเรื่องศัพท์
เรื่องพุง เรื่องกังวล
โอ้
กังวล
ไม่ก็ถามว่าตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
ท้องแขนอะไรอย่างเงี้ยกังวลคะ
เออ ความพร้อม
ความพร้อมตอนนี้เท่าไหร่ถ้าร้อยคือกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ความพร้อมตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้คือเป็นช่วงเตรียมตัว คิดว่าความพร้อมในการใจอ่ะพร้อม 100% แต่ว่าทุกอย่างที่จะต้องเป็นองค์ประกอบในการที่จะเดินเข้าไปเป็นผู้สมัครอะค่ะ น่าจะต้องอีกเยอะ
เรามั่นใจไหมว่าเฮ้ยพวกเราก็เป็นตำนานของเด็กทุกคนเด็กทุกเจน
ไม่ได้เอาความคิดตรงนั้นมาเป็นทุนเลยค่ะ
หรอ
ไม่ได้มีความคิดตรงนั้นเป็นทุนเลยเหมือน
บายบายกิฟซ่าคนนั้นไปเลยเหรอ
ค่ะใช่เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำธุรกิจอ่ะก็ไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นทุนเลยค่ะ สิ่งที่มาเป็นทุนคือมีพี่ๆให้การสนับสนุน มีคนรู้จักมีแฟนๆที่รู้จัก แล้วถ้าเขาชอบในบทบาทที่เราทำเขาสนับสนุน แต่ว่าชีวิตที่ผ่านมาทำให้เราเรียนรู้เลยว่า ไม่ใช่ทุกบทบาทของเราแล้วคนจะสนับสนุน
อืม
ใช่ค่ะ
ยังไงยังไงพี่ขยายความให้ฟังหน่อยดิ
เช่นอย่างว่าเราเริ่มต้นการปักตะกร้าตอนแรกอะค่ะ ไม่มีคนซื้อเลยนะคะ
อืม
ศูนย์คนมีแต่คนเข้ามาขอว่าจะให้เต้นเด้งๆกับกอสิบ
แสดงว่าฉันเกิดทัน
มันต้องเสิร์ฟปะแล้วมันต้องเสิร์ฟเขา
เห็นไหมล่ะ
มันต้องเสิร์ฟ
แรกกับการปะเออ
เออ
ไม่งั้นคนดูมุมขวาก็หาย
เห็นไหมล่ะเออ
เออ
แสดงว่าเขาขออะไรมาเราก็ต้องเสิร์ฟเพื่อที่จะกดก่อน
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟจนเราไลฟ์ขายอย่างนั้นอะจน6 เดือน
ค่ะ
ไม่มีคนซื้อเลย0 บาทอะค่ะ จนวันหนึ่งอะมีคนมาถามว่าน้องแชมพูนี้ใช้ไงจ๊ะ เราเลยรู้เลยว่า อ๋อ ความที่เราต่อสู้มาตอนนั้นอะมันเป็นเหมือนแบบฝึกหัดหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า ไม่ใช่คุณเป็นนักร้องดังแล้วคนเขาอยากซื้อของคุณนะ
เออ
หรือไม่ใช่ว่าวันนี้คุณมาเป็นนางงามแล้วแฟนนักร้องเขาจะมาติดตามคุณนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะใช่
แต่ กิฟก็กดดันกว่าคนอื่นที่เขาเป็นผู้สมัครทั่วไปเพราะด้วยความที่เรามีชื่อเสียงมาก่อนทั้งเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักธุรกิจมันยังไงบ้างกับตรงเนี้ย
เขามีชื่อเสียงมาก่อน เออ
ถ้าพูดเรื่องกดดันแล้วก็ เป็นคนกดดันตัวเองเก่งอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
สีหน้าเราออก
สินะ
เราดูเก่งเหรอวันนี้เราดูเก่งเลย
กดดันเก่งอยู่แล้วด้วย
สีหน้าเราดูเก่ง
มี มีจะแก้ไขตรงนี้ไหม
จริง
เออ
ต้องแก้อาจจะต้องแก้
เออ
คือเป็นคนจริงจังเกินค่ะ บางทีเหมือนกับหลาย ๆ อย่างอ่ะ เราเหมือนกับมีภาพในหัว เหมือนกับมีเสียงในหัว แล้วเราอยากให้มันเป็นไปอย่างนั้นนะคะ พอมันไม่เป็นมันก็เราก็จะรู้สึกซีเรียส ซึ่งกิฟคิดว่าบุคลิกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องเอาทิ้งก่อนที่เราจะประกวด
เออ
เพราะกิฟเชื่อว่าหนึ่งมันจะเร็วมากสองก็คือ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมาก แล้วคนเขาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมสมัครด้วยกันผู้ร่วมประกวดด้วยกัน หรือแม้กระทั่ง ตั้งแต่เวทีจังหวัดไปเวที ถ้ามีโอกาสได้ผ่านจังหวัดไปประเทศ ก็จะเป็นอีกบทหนึ่งอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของเราตอนนี้คือจะต้องผ่านจังหวัดให้ได้ก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะต้องผ่านจังหวัดนะ
แล้วจะหยุดไหมถ้าจังหวัดที่หนึ่งอาจจะไม่ประสบค้วามสำเร็จ
ไม่ได ไม่ถึงฝันอย่างเงี้ย
ก็ไม่หยุดค่ะ
อ่า
อ่ะพี่กิฟต์งั้นขออนุญาตถามแบบด้วยพอเราประกาศ Road to แล้วมันก็มีคอมเมนต์ติติงที่มาลดทอนความฝันเราว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรมาหรอกเออ
อืม
อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆมัน
ค่ะ
กระทบจิตใจไหม
ส่งผลเออ
คือต้องพูดอย่างนี้นะ อาจจะแบบไม่ได้สวยถูกใจใคร
อืม
แต่ทั้งหัวใจเนี่ยเต็มที่100%นะคะ
นี่ แสดงว่าพร้อม
แสดงว่ามีคอมเมนต์เข้ามาประเภทอย่างนี้
เยอะมากค่ะเยอะมาก
แล้วมันเป็นยังไงบ้างมัน
เออ
บั่นทอนไหมกับความฝันวัยเด็กของเรา
อืม
ไม่บั่นทอนแต่เก็บไว้พิจารณา เพราะว่า เราอาจจะยังไม่สวยจริง หรือไหล่เราต้อง firm กว่านี้ไหม
แสดงว่ากินไปที่ไหน
เนื้อตรงเนี้ยฉันต้องไปออกกำลังแบบไหนดี
สะโพก
เออพอมัน
เออ
อะไร
ยกโพกได้อะไรอย่างงี้
เออ
แสดงว่ามันตั้งรับแล้วเพราะว่ากับคอมเมนต์พอเขาบอกว่าคอมเมนต์แฟนนางงามมันค่อนข้างดุเดือดมากนะ
อ๋อใช่มีแต่คนเตือนค่ะ
เออ
เราไม่ประมาทเลยอันเนี้ยคือเราแบบเราค่อนข้างที่จะเหมือนกับตั้งรับถูกต้องค่ะก็คือเรา วางตัวให้อยู่ในจุดที่เอ้ยเราเป็นผู้สมัครคนหนึ่งที่เราเต็มที่นะคุณจะชอบเราก็ได้ไม่ชอบก็ได้แต่ชอบก็ดีกว่า
เออ
เราตั้งแบบนี้ไว้ก่อนแต่ถ้าสมมติว่ามีคำเตือนหรือว่าคำติชม เราอ่านหมดเลยค่ะอ่านหมดทุกคำค่ะ
สังคมนี้มันอุดมด้วยดราม่าอุดมด้วยทุกอย่าง
ค่ะ วงการนี้รับประทานอาหารเป็นดราม่าเหรอคะ
ใช่เราพร้อมสู้กับมันไหมไปพร้อมสู้อีกครั้งไหมกับดราม่าที่กำลังจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา
เออ
มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะก้าวขามาเป็นผู้สมัครการประกวดนางงามจักรวาลหรือว่า Miss Universe Thailand นะคะเราต้องพร้อมรับในทุกๆอย่างที่จะเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าเรายืนยันว่าเรามาประกวดจริงไม่ได้แค่ประกวดเพื่อ
เอาคอนเทนต์
เอากระแส
สร้างกระแส
หลายคนก็ชอบพูดแบบนั้นนะคะ
เออ
ถ้าจะเอาคอนเทนต์นะคะโอ๊ย
ทำ
ง่ายง่าย
ได้เยอะกว่านี้
ทำได้เยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าที่มาเนี่ยคือความตั้งใจเลยคือวันนี้ที่มาที่
เออ
Miss Grand นะคะคือ1โปรโมทเพลง กิฟซี่ยูนะคะทุกช่องทางนะคะ
เออ
แล้วก็2ก็คือวันนี้มาเพื่อที่จะเข้ามาดูศึกษางานค่ะศึกษางานว่าในเวทีประกวดของ
เออ
Miss Grand อุทัยเป็นยังไงบ้างในเวทีประกวด Miss Grand ต่างๆเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้ามีงานไหนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินสายของการเป็นนางงามก็จะไปเดี๋ยวได้เจอกันค่ะ
เฮ้ยพี่ถามที่การประกวดการลดทุนครั้งเนี้ยมันจะต่อยอดในชีวิต กิฟไปในทิศทางไหน
คือหนึ่งเลยอะเติมเต็มก่อนที่จะต่อยอดนะคะกิฟรู้สึกว่าเติมเต็มสิ่งที่ไหนๆเราก็โสดแล้วอะ
เออ
ตอบก่อนถามเลยแล้วกัน
โยงไหมวะ
โยงโอเค
ด้วยใคร
ไหนๆก็โสดแล้ว
ไหนๆเราก็โสดแล้วมันไม่ได้มีแฟนมาห้ามมาไหมคะ
เออ เออ แล้วก็อิสระ
เราก็เลยคิดว่าจังหวะนี้แหละดีที่สุดแล้วที่จะได้เติมเต็มในสิ่งที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ทำแล้วในจังหวะชีวิตเราได้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองในเรื่องของการต่อยอดอะค่ะกิฟเชื่อมากว่าในนโยบายของบอสอะค่ะใน Miss Grand น่าจะได้ถูกหยิบยกไปใช้ใน MUT ก็คือ Beauty Brain Business
อืม
ก็น่าจะได้หยิบยกไปใช้เราเองก็เป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่กำลังเติบโต ใน สาขาอาชีพที่เป็นสาขาอาชีพใหม่ของวงการก็คือการทำ e-commerce การตลาดออนไลน์เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วเราก็พร้อมที่จะนำสิ่งที่เราได้จากเวทีนี้แหละไปต่อยอดค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วย้อนกลับไปคำถามแรก
ค่ะ
ถ้าได้เป็นนางงามแล้วอยากทำอะไรในบริบทของความเป็นนางงามที่เราคิดไว้
ถ้าอยากเป็นนางงามแล้วอยากทำอะไรหนึ่งเลยอะค่ะกิฟอยากต่อยอดในเรื่องของการทำสาธารณประโยชน์ของกิฟ คือกิ๊บแบบเดินตามครูบาอาจารย์ในการทำบุญสร้างวัด กิ๊บยังเชื่อและศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่อันดับแรก อันดับสองก็คือในสาธารณประโยชน์ต่างๆ ในการไม่ว่าจะเป็นช่วยคนที่ลำบากหรือว่าเรื่องของการช่วยเหลือเด็กที่เขาขาดโอกาสกับเด็กที่เขาแบบพิการในอวัยวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะสนับสนุนตรงนี้ค่ะเพราะกิ๊บเชื่อว่า คนคนหนึ่งอ่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับ เอาตัวทั้งตัวทุ่มไปคนเดียว แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถพูดได้ว่าเฮ้ยเรามาตรงนี้นะ เราทำประโยชน์อยู่ตรงนี้นะ เราทำตรงนี้นะ คุณมาร่วมกับเราไหมแล้วมันมีคนร่วมมากขึ้น สิ่งที่กิฟตั้งใจทำไว้ตั้งแต่นาทีเนี้ยจนถึงเสียชีวิตอ่ะมันน่าจะต่อยอดไปได้ในเรื่องของสาธารณประโยชน์ค่ะ เพื่อประเทศ
อันนี้กิฟได้เล็งไว้ไหมว่าเราจะไปภาคไหนอะไรยังไงจังหวัดไหนคิดในใจไว้หรือยัง
มีหลายคนมาคุยด้วยนะคะ แต่ว่าต้องขออนุญาตแบบเก็บใช่เก็บเป็นความลับไว้ก่อน
พิจารณา
เพราะว่าตอนนี้อาจจะต้องให้เวทีของมิสแกรนด์เขาได้ดำเนินการไปอะค่ะ แล้วก็น้องๆผู้เข้าประกวดในมิสแกรนด์ทุกคนกิฟเชื่อว่าทุกคนมีความตั้งใจ กิฟก็เลยคิดว่าตอนนี้แหละเป็นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะฉายแสง ส่วนของเราเนี่ยก็เป็น Road to ในฐานะศิลปินคนนึงหรืออาจจะเป็นนักธุรกิจคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่ามันเป็นการเปิดตัวเผื่อว่ามีใครที่เห็นแล้วแบบเอ้ยถูกอกถูกใจเชียร์กันตั้งแต่ตอนนี้ได้นะคะ
สุดท้ายแล้วพี่ถามดิถ้าเราจะมาเป็นรถทูเป็นนางงามแล้ว
สาธุ ค่ะ อืม
ถ้าเราต้องไปออกวงกับเพื่อนอีก3 คน
ค่ะ
เราจะไป gossip เด้งๆได้ไหมหรือว่ายังไง
ได้ไหมล่ะ
ได้เลย ก็ได้
จริงๆมันมีผลไหมหรือว่ามันจะต้องภาพนั้นจะต้องไม่มีหรือยังไงครับ
ก็ทำได้
คิดว่าไม่มีผลค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้กิฟทำเพลงเองกิฟซียูอ่ะ นี่มี
อ่ะไทยเพลงอีก
tie-in ตอนนี้กิฟทำเพลงเองกิฟซียูอะค่ะ ก็มีท่าเต้นมีเพลงที่รอออกอยู่แล้ว มีเพลงช้าแล้วก็มีศิลปินขอเข้ากล้องนิดนึง แนะนำนิดนึง
เออ
คุณชีนะคะ ศิลปินท่านหนึ่งในกิฟซียูนะคะ แนะนำนะคะ ก็เนี่ยค่ะ คือในการทำเพลงกับในการเป็นบทบาทนางงามอะค่ะ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ แยกกัน เพราะกิฟเชื่อว่ายุคนี้มันไม่จำเป็นต้องแยกละ ยิ่งใครยิ่งใครก็ตามที่มีหลายมุมมอง มีหลายมิติ มีหลายบทบาทอะกิฟเชื่อว่าจะเป็นคนที่น่าสนใจ
แสดงว่าเราก็ยังเด้งๆได้อะไรได้หมด
ตลอดขอให้จ้างมาเถอะ
หรือว่าเป็นการเรียกคะแนนเพราะว่าถ้าเต้นไปปุ๊บ แฟนนางงามรุ่นใหม่ก็รู้อ๋อพี่เป็นเจ้าของเพลงนี้นี่เอง
ล่าสุดพ็อกซี่เพิ่งไปเต้น อาจจะไม่ต้องโปรโมทมากแล้วมั้ง อาจจะมาจ้างตัวจริงดีกว่า เพลงเขานำศิลปินไปแล้วค่ะตอนนี้
สุดท้ายอยากให้คุณกิ๊บซี่แนะนำตัวแบบนางงามบริบทของ
ค่ะ
Miss Universe Thailand ให้ฟังหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟซ่าปิยาพงกุลภา ผู้ลงสมัครเข้าประกวด Miss Universe Thailand พูดถูกปะ
ผู้เข้าประกวด
ยังใช่ปะ
ไม่ยังหาจังหวัดไม่ได้ไม่เริ่มใหม่ได้
Road to
รถทูใหม่ สวัสดีกัน
เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดไม่ตื่นเต้นนะ ตอนนี้ตื่นเต้น รู้ยัง
เราอยู่วงการมา 20 ปีแล้ว
คนมอง
เออ
เราอยู่หรอกไม่ใช่20ค่ะ30ค่ะ
เอา30ตัวทีค่ะตัวเลขผิด
ตอนนี้เหมือนน้องใหม่
เราเก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ
ตัวเลขคาดเคลื่อน
เราปากสั่นเนาะ
เริ่ม1 3
สวัสดีค่ะ กิ๊บซ่าปิยาพงกุลภา Road to Miss Universe Thailand 2569 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นได้ทำไม
เราเก่งอ่ะ
เรายังปรับบุคลิกไม่ได้อ่ะ เรายังปรับ
เรายัง insert กัน
ยืนถ่ายรูปก่อน
รอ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 
อยู่